รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้อาเมาก็คัดบอลนะครับ มาให้อยู่ สอง คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างครับคริสตัล พาเลซนะครับ พบกับไบรตันนะครับเตะเวลาตีสองตรงนะครับ คู่ที่สองเป็นบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับ ระหว่างครับ เวเนเซียนะกับโตริโน่นะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับคู่แรกนะครับเอามาให้เชียร์ไปที่นะครับ เซานะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ดับอนาถคาบ้านนะครับ เซาแธมป์ตันนะครับนะ นะครับ ให้เล่นไปที่ราคาเสมอนะครับ เรียบร้อยครับ โดนวูฟกดไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ตายเต็มนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับ ให้ไปเชียร์ไปที่อาร์เซนอลนะครับ ราคาปอนะครับ นะผลนะครับ อาร์เซนอลกดสเปอร์ไปครับ สามหนึ่ง นะครับนะ โอ้โหนะครับ ต้องบอกจริงๆครับอาร์เซนอลนะครับนะ เมื่อคืนนะครับ เล่นดีจริงๆนะครับ กดไป สามหนึ่ง เลยนะครับนะ ในยูทูบนะครับก็ เข้าหนึ่งนะครับ ตายหนึ่งนะครับนะ ส่วนนะครับบอลนะครับสเต็ป โอ้โหเสียดายจริงๆ คู่เดียวจริงๆ คู่เดียวอีกแล้ว นะครับสเต็ปสี่นะครับของอาเมานะครับนะ เข้าสามเต็มนะครับ ตายหนึ่งนะครับ โอ้โหเสียดายนะครับเสียดายนะครับ ส่วน วี พี ก็กินเหมือนเดิมนะครับบอล วี พี ก็กินเหมือนเดิมนะครับนะ ใครอยากได้นะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาอาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับ มีทั้งบอลสดนะครับ บอลสเต็ปนะครับนะ เมื่อวานนะครับในกลุ่มนะครับอาเหมาได้ให้สเต็ปสองไปนะครับนะ ก็แตกไปนะครับสเต็ปสองนะครับนะในกลุ่มนะครับใครอยากได้ นะบอลสดนะครับ มีให้กันทุกวันนะครับสำหรับบอลสดนะครับนะ นะครับ สูงเต็มเกมนะครับ หรือจะสูงครึ่งแรกนะครับ มีให้ท่านทุกวันแน่นอนนะครับนะ มาดูครับคู่แรกนะครับวันนี้บอลข้างๆก็ พอมีนะครับหลายคู่อยู่นะครับนะ มาดูคู่แรกนะครับคริสตัล พาเลซนะครับกับไบรตันนะครับ ดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับคริสตัล พาเลซนะครับไปเยือนนะครับชนะ สองหนึ่ง นะครับนัดที่สองนะครับในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามไปเยือนนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่เล่นในบ้านนะครับนะ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่ห้าครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปครับ สองหนึ่ง นะครับนะ ส่วนใหญ่จะเป็นทางคริสตัล พาเลซนะครับที่ชนะนะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับนะคริสตัล พาเลซนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้นะครับ สามศูนย์ นัดที่สองเล่นในบ้าน ชนะ สามศูนย์ นัดที่สามนะครับไปเยือนเสมอ สองสอง นัดที่สี่ไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าเล่นบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สองเกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกครับชนะ สามศูนย์ นัดสองเสมอศูนย์นัดสาม ชนะ สามหนึ่ง นัดสี่เสมอ สองสอง นัดที่ห้านะครับแพ้ไปครับ สามหนึ่ง นะครับ ในบ้านนะครับชนะสองเสมอสองแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของไบรตันนะครับนัดแรกนะครับเล่นในบ้านนะครับชนะ สองศูนย์ นัดที่สอง เล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง นัดที่สามไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่เล่นบ้านแพ้ไปครับ สองศูนย์ นะครับนัดที่ห้าไปเยือน ชนะ สองศูนย์ นะครับห้านัดล่าสุดนะครับของไบรตันนะครับชนะสี่ แพ้แค่เกมเดียวนะครับโอ้โหไบรตันก็นะครับนะผลงานดีนะครับนะ อ่ะเรามาดูเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับ โอ้โหต้องบอกตรงๆนะครับเกมเยือนของไบรตันนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ ไปถึงสี่เกมนะครับเสมอหนึ่ง โอ้โหนี่ผลงานดีนะครับสำหรับไบรตันนะครับ ดูตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับ ตารางคะแนนนะครับไบรตันนะครับอยู่อันดับหกนะครับนะแข่งแล้วครับห้านัดนะครับชนะสี่ เสมอหนึ่งนะครับมีอยู่สิบสองคะแนนเลยนะครับนะ ส่วนคริสตัล พาเลซนะครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่งไปแล้วครับห้านัดเท่ากันชนะหนึ่ง เสมอสองแพ้สองนะครับมีอยู่ ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับเลทแรกเปิดมานะครับนะน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเลทที่สองนะครับราคา คงที่นะครับราคาปอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลขึ้นไปนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับหนึ่งตังเท่านั้นนะครับนะ ส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับอ้าวทำไมน้ำแปลกๆนะครับนะเลทราคาเวอร์นะครับนะ เลทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับอ่ะ งงครับเอาเหมางงนะครับอ่ะขอยขอดู เอ็ม แปดแปด หน่อย เอ็ม แปดแปด ทำไมน้ำเจ้าบ้านมาอยู่ที่เลทแปดเลยอ่ะ แปดศูนย์แปดห้านะครับ เบสสามหกห้านะครับ แปดนะครับเรทแปดเหมือนกันแปดศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ ราคาปอนะครับ สมดุลนะครับถือว่าสมดุลอยู่ แต่ นะครับทำไม เรทน้ำสถิติไบรตันนะเกมเยือนนะครับดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลย แต่ทำไมน้ำ ทำไมน้ำล้น นะครับทำไมน้ำล้น ถ้าเจอดูจากสถิตินะครับนะทุกท่าน นะแค่ราคาเนี่ยเราต้องเชียร์ไบรตันแล้วนะครับนะ เปอร์เซ็นต์นะครับจะชนะนี่มีมากกว่าแน่นอนนะครับแต่ ถ้ามาดูจากแฮนดิแคป ทำไมเหลือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุด แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ แปดศูนย์แปดห้า นะครับนะเดี๋ยวขอดูหน้าเว็บกันสักหน่อยนะครับนะ หน้าเว็บหน้าเว็บ แปดสาม นี่ครับมันแปลกๆแล้วเนี่ย นะครับ นะครับ โอ้โหถ้าเล่นไบรตันราคาเสมอน้ำอยู่ที่เจ็ดเจ็ด เหมือนจะกินกันไม่ขาดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ แต่ถ้าให้เชียร์น่าเชียร์ไบรตันนะครับแต่ถ้า นะครับแต่ถ้าให้ดูแฮนดิแคปนะครับ นะคู่นี้นะครับ คู่แรกนะครับเอาเหมาขอเชียร์ไปนะครับนะคริสตัล พาเลซไปนะครับนะ นะครับเอามาดูคู่ที่สองต่อนะครับ นะครับ เวนิสนะครับกับโตริโน่นะครับใช่หรือเปล่าอ่ะนะครับใช่นะครับ นะครับ อ่ะดูครับสถิตินะครับ โอเคห้านัดพอนะครับนะห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับนะ เวนิสนะครับนะเล่นในบ้านนะครับแพ้ไปครับ สามศูนย์ นัดที่สองนะครับไปเยือนเสมอหนึ่งนัดที่สามนะครับไปเยือนเสมอศูนย์นัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง นัดที่ห้านะครับ เล่นในบ้านเสมอหนึ่งครับนะคู่นี้ครับสูสีนะครับบอกตรงนะครับสูสีนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของ เวนิสนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับแพ้ครับ สองศูนย์ นัดที่สองเล่นบ้านแพ้ไปครับ สองหนึ่ง นัดที่สามไปเยือน ชนะ สองหนึ่ง นัดที่สี่นะครับไปเยือนทั้งสองเกมนะครับแพ้สองนัดรวดนะครับนะ นะครับ นะครับห้านัดล่าสุดนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่เกมเลยนะครับสำหรับเวนิสนะครับ เอาดูเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดนะครับ นัดแรกนะครับแพ้ สองหนึ่ง นะครับนัดที่สองเสมอศูนย์นัดที่สามเสมอหนึ่งนัดที่สี่ชนะหนึ่งศูนย์นัดที่ห้า เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับนะสำหรับในบ้านครับก็ถือว่า โอเคอยู่ครับเหนียวครับเหนียวนะนะครับ มาดูครับ ห้านัดล่าสุดของโตริโน่นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านครับเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สองไปเยือนชนะหนึ่งศูนย์นัดที่สามครับเล่นในบ้าน ชนะสี่ศูนย์นะครับนัดที่สี่นะครับไปเยือนแพ้สองหนึ่งนัดที่ห้าในบ้านแพ้ครับสองหนึ่งครับ ชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับตอนแรกชนะหนึ่งศูนย์นัดสองนัดสองนัดสามนัดสี่นะครับ แพ้สามนัดติดนะครับนัดที่ห้าเสมอนะครับศูนย์ศูนย์นะครับนะ เกมเยือนนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมเลยนะครับสำหรับโตริโน่นะครับ ดูตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนครับโตริโน่อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับแข่งไปแล้วครับห้านัดครับชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้สองเกมครับมีอยู่ เจ็ดคะแนนนะครับส่วนนะครับเวนิสนะครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับ แข่งไปแล้วครับห้านัดเท่ากันนะครับชนะหนึ่งนะครับไม่มีเสมอ แพ้สี่เกมรวดครับมีอยู่สามคะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมาเลยครับครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ rate ที่สองนะครับราคาไหลลงครับอยู่นะครับราคาไหลลงอยู่ที่ราคาปอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับส่วนเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับนะ rate ราคา over rate แรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับ rate ที่สองราคาไหลลงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับ ถ้าดูจากราคานะครับ ราคาปอนะครับนะ rate ราคา over ครับสองลูกครึ่งนะครับถือว่าสมดุลนะครับ นะครับถ้าดูจากน้ำทีมเยือนนะครับนะ สมดุลนะครับนะคู่นี้นะครับ เชียร์ทีมเยือนนะครับนะ มาครับสรุปนะครับ คู่แรกนะครับนะโหชอบไบรตันนะครับแต่อาเหมานะครับวิเคราะห์ตามนะครับ น้ำนะครับแฮนดิแคปต่างๆนะครับนะ นะครับคู่แรกครับเชียร์ครับคริสตัล พาเลซนะครับ ที่ราคาปอนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปครับที่โตริโน่นะครับ ที่ราคาปอนะครับ นะนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับนะอันนี้นะครับ เหมาวิเคราะห์นะครับเป็นการส่วนตัวนะครับนะ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากได้ทีเด็ดนะครับบอลเต็งบอล วี พี บอลสดนะครับลิสต์สูงแรกนะครับนะ หรือสูงเต็มเกมเต็มเวลานะครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะ คลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้เหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ